หลังจากที่ล่าสุดสาวนิวเคลียร์หรรษาได้ออกมาเปิดเผยถึงการยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากับดีเจเพชรจ้า โดยให้เหตุผลว่าเกิดจากการที่ทั้งสองคนมีมุมมองและแนวทางการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันในหลายด้านทำให้สุดท้ายจึงได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในฐานะคู่ชีวิต และเปลี่ยนมาเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับน้องไทก้าแทน โดยยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับมือที่ 3 ทำให้แฟนๆที่ติดตามครอบครัวเพชรจ้านิวเคลียร์ต่างมาให้กำลังใจและเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ วันนี้เราจึงจะย้อนพาไปชมเรือนหอสุดหรูหราของดีเจเพชรจ้า ที่ลงทุนซื้อคฤหาสน์หรูหลังใหม่เพื่อใช้เป็นเรือนหอหลังแต่งงานกับสาวนิวเคลียร์ โดยมูลค่ารวมการตกแต่งภายในสูงถึง 100 ล้านบาทเลยทีเดียว จึงทำให้ในขณะนั้นสาวนิวเคลียร์กลายเป็นนักแสดงสาวที่น่าอิจฉาที่สุด ที่ว่าที่สามีลงทุนหลักร้อยล้าน เพื่อสร้างคฤหาสน์หรูเป็นของขวัญแต่งงานให้กับเธอ โดยคฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่บนทำเลใจกลางเมือง มีสไตล์การตกแต่งในแบบ modern contemporary มีการผสมผสานกันระหว่างความหรูหราและความทันสมัย เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว โดยบริเวณหน้าบ้านเป็นลานกว้าง มีการจัดสวนและมีสระว่ายน้ำส่วนตัว และแน่นอนว่าต้องมีห้องจอดรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ที่เป็นของสะสมของหนุ่มเพชรจ้า ที่สามารถจอดรถได้กว่า 10 คันเลยทีเดียว แน่นอนว่าเพียงแค่มูลค่าของรถหรูที่ดีเจเพชรจ้าสะสมก็น่าจะสูงเกิน 100 ล้านบาทเช่นกัน ในส่วนของการออกแบบและตกแต่งภายใน สาวนิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้า มีส่วนในการเลือกวัสดุและดีไซน์ต่างๆทำให้ทุกห้องมีการตกแต่ง built-in ในสไตล์ luxury ดูหรูหราทันสมัย แฝงไปด้วยความอบอุ่น มีส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นสุดน่ารักสำหรับน้องไทก้าอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ในช่วงเทศกาลพิเศษต่างๆ ทั้งงานปีใหม่และงานวันเกิดของสาวนิวเคลียร์ คฤหาสน์หลังนี้ก็จะถูกเนรมิตให้เป็นสถานที่จัดปาร์ตี้สุดหรูทำให้แฟนๆมีโอกาสได้เห็นภาพสวยๆในมุมต่างๆของคฤหาสน์หลังนี้ทำให้แฟนๆต่างพากันอิจฉาในความสมบูรณ์แบบของครอบครัวนี้กันอย่างมากมาย ถึงแม้ว่าล่าสุดความรักของทั้งคู่จะได้เดินมาสุดทาง แต่คฤหาสน์หลังนี้ก็จะยังเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำดีๆของทั้งคู่อยู่ในทุกมุม และจะยังเป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับน้องไทก้า โดยมีพ่อและแม่ที่จะให้ความรักความอบอุ่น เหมือนที่เคยเป็นมาตลอด ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ และจะคอยติดตามผลงานของทั้งดีเจเพชรจ้าและสาวนิวเคลียร์ และแน่นอนว่าจะคอยติดตามความน่ารักของน้องไทก้าตลอดไปนะคะ